สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครัวรัฐฉานก็นี่ ซื้ออันนี้มานะครับผมเล็บมือนาง อันนี้เขาแช่แข็งไว้นะครับเนาะใส่ช่องฟรีซไว้ครับผมมันแข็งแล้วนะดู อันนี้1 กิโลนะครับผม1แพ็ค วันนี้ครัวรัฐฉานจะยำนะครับผมอยากกินยำเล็บมือนางนะครับเนาะใส่เปรี้ยวหวานหน่อยนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็มาแล้วก็ นี่น้ำปลาครับผม เกลือชูรส น้ำตาลปี๊บนะครับผมมะนาว อันนี้ก็ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมกระเทียม ขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะครับผม อันนี้ก็หอมหัวใหญ่ อันนี้ก็มะเขือเทศครับผมพริก เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาต้ม น้ำอันนี้ก่อนนะครับผม น้ำ ใบมะกรูดกับตะไคร้ ถ้ามันร้อนแล้วเอาอันนี้ลงไปลวกครับผมลวกประมาณ5 นาทีก็กินได้แล้วนะครับไหนมาต้มน้ำร้อนก่อนครับผม ใส่ไปครับผม นี่ ก็ปิดไว้ครับผม เป็นเครื่อง รอเลย เลย ต้นหอมผักชีนะครับผมหั่นแล้วใส่เลย มีแต่เสียงไก่ ผมเตรียมเครื่องไว้แล้วครับเครื่องไหน ใส่กระเทียมนิดหน่อย เทียมนี่ราคาเริ่มแพงแล้วเนาะช่วงนี้ พี่ก็ใส่แซ่บๆหน่อยนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อย เอาละ ครับผม ก็ปรุงเครื่อง ผงนัวครับผม 1 2 เอาละ นี่แหละน้ำยำครับผมล้างก่อน ร้อนร้อนร้อนหวานเอ้ย โอ้ ใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวดูเอา อันนี้ก่อน มันแข็ง ลวกประมาณ5 นาทีแล้วก็ ผม ตัดลวกแช่น้ำเย็นก่อนนะครับผม จะได้ ลงไปด้วยกันหมดได้แหละ ค่อยเอาออกนะครับผม โอ้โห ครับผม ล้างน้ำเสร็จแล้ว มายำแล้วทุกท่านเลย ใส่ลงไป ให้มันดูไป ถ้าไม่แซ่บให้มันดูไปนะครับผม อันนี้เมนูตามใจชอบนะครับทุกท่าน ใส่เข้าไป ไงล่ะทุกท่าน คูดีคูดี คูดีคูดี เสียบบอ มีเสียบบอมาชิมแล้วครับ ชิมแล้ว ไปนะครับต้องนะ มา ท่าน ชิมแล้วนะครับผม ขอน้ำเน้นน้ำด้วยนะครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม อะไร เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม เข้ากันดีมากครับผม พอดีเล็บมือนาง ครัวรัฐฉานใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะ มันลวกมันมีกลิ่นหอมครับผม อร่อยมากครับทุกท่านเอ๋ย
อะไรเนาะ โอ้ เผ็ด สุดยอดครับผม เก็บไว้ให้ตากล้องหน่อยนะครับ ไม่กินหมด เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน สุดยอด พริกนี่แซ่บครับผม อันนี้เก็บไว้ให้ตากล้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ